ยินดีต้อนรับลูกชายคนโตกลับบ้าน Rapala Blackthundros โดนแล้วนะ โดนแล้วนะคือ โดนแล้วนะ คือหรือเปล่าไม่รู้นะครับ โดนแล้วนะ โดน แทงเข้าไปลึกเลยนะ โดนแล้วนะครับโดนแล้วนะ เห็นไหม นะนี่คือคันแรกนะครับที่ใช้ในการเริ่มตก street นะครับน่าจะจำมันได้คลิปก่อนหน้านานแล้วนะครับที่มันหัก นะครับแล้วผมก็ยังไม่ได้ซ่อมเลยนะครับ จนกว่าจะถึงคิวนะครับนี่ก็ล่วงเลยมาหลายเดือนมากๆนะครับก็ซ่อมกับพี่หนึ่งนะครับลุงเสกมาประจวบเดี๋ยวขึ้นเฟซไว้ให้ ตรงนี้นะ นะครับพี่หนึ่งนะครับเป็นช่างซ่อมคันนะครับที่ฝีมือเทพคนหนึ่งเลยนะครับน่าจะ แทบจะที่สุดในเมืองไทยตอนนี้นะครับคิวยาวมาก นะผมส่งตั้งแต่ปีที่แล้วนะผมเพิ่งจะได้สิ้นเดือนที่แล้วนี่เองนะครับครึ่งปีนะครับ แต่ว่าแลกมาด้วยกับคุณภาพงานนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับคันนี้บิวอะไรมาเพิ่มบ้างนะมีใส่อะไรพิเศษมานะครับแต่ว่าพี่เขาเคลมนะว่าถ้าเกิดไม่ชอบนะครับไปเปลี่ยนได้นี่คือสิ่งที่เพิ่มมานะครับ ปลายนะครับ จากเดิมหักประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับประมาณท่อนนี้ รอบแรกหักนี่ขยับไกด์ลงมานี่แล้วหักต่ออีกนี่ก็เลยไปที่พี่หนึ่งนะครับจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับ กับตรงนี้เนื้อแบงค์คนละแบงค์ นะครับเพราะว่าตรงนี้ใส่ solid มานะครับเป็น solid ตรง weight นะเรียกว่าตรง weight นะครับ คือ action จะเหมือนเดิมเลยนะครับพี่เขาบอกมา แล้วก็ที่พิเศษกว่านั้นคือขยับไกด์นะครับ และ บวกไกด์เพิ่มหนึ่งตัว Rapala Blackthundros ปกติไกด์เก้าตัวนะครับพี่เขายัดมาให้เป็นสิบตัว นะเขาบอกว่าคันมันจะตึงขึ้นนะเวลาวัดปลามันจะแน่นมากขึ้นนะแต่ก็ยังไม่ได้ลองนะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ชอบเปลี่ยนได้นะครับเดี๋ยวเขาเอาออกให้นะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับส่วนอื่นก็เหมือนเดิม นะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ เหยื่อที่ใช้นะครับก็จะเป็นแบบเดิมนะครับที่เมื่อก่อนใช้ตลอดก็คือลุงแซมกับทองเหลืองสองกรัมนะใส่หน้ายี่สิบ พี อี หนึ่ง นะครับลอกอัลฟาแอร์นะครับคันลูกรักกลับมา ลองกันหน่อยนะ ผมไม่รู้ว่ามันจะส่งเหยื่อดีเหมือนเดิมไหมนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้มันมา ครึ่งปีแล้วนะครับไม่รู้ว่า เราจะชินกับมันหรือเปล่านะไปใช้โกยโมชั่นอยู่นาน นะ เดี๋ยวขอจูนแป๊บหนึ่งนะครับ ฮัลโหล <laughs> ไปใช้คันอ่อนกว่านี้อยู่อยู่ช่วงหนึ่งเลยนะ หลายเดือนนะครับ แล้วกลับมาใช้คันที่ตึงแข็งกว่าเดิมแล้ว ไม่รู้จะเป็นไงนะ ทาโลนะครับ ก็เดี๋ยวต้องลองดูกันไปนะครับ ว่าจะชินกับมันหรือเปล่าโอ้ย flip flip เนี่ยไปใช้คันอ่อนๆอยู่นานนะ ปลายมันโฉบกว่านี้นะครับ นะแล้วก็ยังพอได้ นะ ยังพอ flip ได้อยู่นะครับ คือคันแข็งคันอ่อนนะครับถ้าเกิดเรารู้ เรารู้จังหวะการกดคันนะ มันก็ flip ได้หมดแหละนะครับ นะแต่ยังไม่ชินนะครับเพราะว่าไม่ได้จับคันนี้มาครึ่งปีแล้วนะ แต่ทักษะของเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นการตกมันก็ไม่ได้ยาก นะสำหรับการเปลี่ยนคัน คันลูกรักนะ จะทำการโลเข้าไปนะครับ มันก็ไม่ได้ลึกแบบเข้าไปสุดทางนะ เพราะมันเป็นท่าโลนะครับ มันก็ลึกในระดับที่มันลึกได้ ลมก็แรงด้วย ส่งเหยื่อยากหน่อยนะ นะ ขึ้นมากัดแล้วก็ลงไปนะครับ เวลาโลก็ให้มันลงน้ำนิ่งๆนะครับ นะ ที่เห็นตัวเลยนะ ขึ้นมาฉก ไม่เอาละ ไม่ขึ้นมาละ โหลม ดูเหยื่อผมปลิวเลย <laughs> ลมอย่างแรง แทงเข้าไปลึกเลยนะ โดนแล้วนะครับโดนแล้วนะ เห็นไหม เห็นไหม โลเข้าไปนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย ปล่อยนะ เห็นไหมครับ คือเราแทงเข้าไปนะแล้วก็เตรียมจะมุดเข้าเสานะครับ โดนใต้ปากพอดี ปล่อยนะยังเล็กอยู่นะครับ โลแทงเข้าไปนะครับ ตกปลาช่อนต้องขยันตีนะ แทงเข้าไปอุ้ย อุ้ย อุ้ย เฮ้ยออกมาขึ้นมากัดนะครับ ผมดึงเหยื่อมาก่อนนะ ถ้าถ้าอย่างนี้ผมใช้เป็น pitching ดีกว่านะครับ นะโดนแล้วนะ อุ้ย โดนนะครับขึ้นมาฉวยเลยนะ ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับ มันฉวยแล้วมันก็มุดเข้าหลังเสานะ ถ้าไม่รีบวัดก็จะเข้าไปติดนะครับ pitching เข้าไปนะครับ น่าจะเข็ดแล้วนะ นะครับกลายเป็นคันที่เล่นท่าโลได้แบบ โคตรกูดอะ ขยับมุมดูนะ <laughs> คันจะหักเลย <laughs> โอ้ย นะฟิปก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ได้นะครับ แต่โลดีขึ้นนะครับ เนี่ยฟิปก็ยังได้นะ เซนส์ดีขึ้นด้วยนะครับเวลากรนี่สั่นถึงมือเลยนะ ขอ side cast ข้างๆนี้หน่อยนะ โดนแล้วนะ โดนแล้วนะครับปิวเลยนะ นี่เห็นไหม side cast ข้างๆนะครับโดนเลย เดี๋ยวปล่อยนะครับ โอ้ยเหยื่อ พันกันยุ่งเลย ดูนี้หน่อยนะ โดนแล้วนะครับ โดนแล้วนะ อยู่หรือเปล่า ไปแล้ว โอ้ย มีตัวดูนะครับดูเนี่ยมีตัวเยอะมาก ไม่เคยพลาดนะครับมาแล้วโดนกัดตลอดแต่อยู่ที่ว่าเอาขึ้นได้หรือเปล่า ขอเลียดๆมานะครับ อุ้ยโดนอุ้ย อุ้ยโดน อุ้ย อุ้ย หุย กัดตรงนี้เลย โอ้โหกำลังจะเก็บเลยนะครับ อุ้ย ดูดิ เหยื่อหายไปครึ่งนึงอ่ะ เฮีย เมื่อกี้มีไซส์เลยนะครับ โห กล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ นะครับลูกรักก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับนะ Rapala Blackthundros นะครับกับงานคลองงาน street ยังตอบโจทย์อยู่เสมอนะครับไม่ว่าจะท่าไหนๆก็เป็นคันที่ หลงรักอะนะครับ ได้กลับมาก็น่าใช้คันเดียวยาวๆเหมือนเดิม ก็ยังไงวันนี้นะครับก็ไปก่อน นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ จะไปไหนต่อฝากติดตามด้วยนะครับ Subscribe Like Share ลุย